นี่บัดนี้แหละ
จับคนละขาเราจะปาดหัวเรา
ปาดงด
ขาไผ
ขาหน้าขาหลัง
ขาไผ
ขาผู้ปาด
ขาเจ้าของ
บ่นึกว่าตะคะ
ปาดกับอีเปียงเขาเหรอ
เนี่ย
เออ
มันจะปัดมันอยู่
จังไดมันก็
ไม่บ่ได้เห็น
จังไดก็ บ่เสียหรอกว่า
อืม
สวยไหมสวยไหม
อือ
สวยดิ
ถืออยู่ได้ล่ะ
หือ
สวยนะบ้าน
เนี่ย
บ่เอามาเด้อมาหัน
บ่บ่ได้เอาถือมา
เดี๋ยวไปยังดอก
ก็ไปเอาเขาไปเอาตัว
บอกเขารอว่ามาเอาพี่เถอะ
ดีเดี๋ยวไปยัง ถวยแน่ถวยแน่ถวย
นี่รถเดี๋ยวจะตก
โอ้
เสียดายมัน
ฝนปวดออกมาโอ้ยยะตะวา
อร่อยไหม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 
อืม
ยะตะวาเถอะเว้ย
อืม
อร่อยไหม
เอ็มมึงตรวจ
แต่แต่
งั้นก็พูดไปแล้วเลยก็ได้นั่น
เอ็มจะตรวจได้เอ็ม
ใส่มีดใหญ่ๆก็ดีบ่ได้ติทำไมต้องเป็นมีดโกน
เอา
เอ็ม
เขาแผกอันนี้มันไอใส่แตก
เออแล้วมันแก่ตากันเนาะ
โอ้
เอ็มมึงจะตรวจเด้อ
ขยะขยะก่อน
วางสั่นแต่โอ้ถ้ามีดใหญ่นี่
อ่า
<laughs> เอาอีกแล้ว
เอาอันนี้ถ้วย
อืมสวยใหญ่อันนี้สวยใหญ่
เอาถ้วยมาแหม่บนะถือมาอยู่นะมันหันนะ
เขาต้องใส่มีดหน่อยเพราะว่าใส่มันสิแตก
โอ้ย
ต้องใส่มีดโกนแต่เนาะมันไง
คือจิตจิต
เออ
มีไงมันก็ถือใส่มันเตะพวกเนี้ย
เอ้ คือจิตจิต
อันนี้บ่ได้เฮ็ดซุมื้อก็เลยต้องใส่มีดน้อย เป็นอยู่โรงคานี่ เห็นบ่มีด
โอ้
เต้ยน่ะ
แม่น
เออ
ยมีดเขามันนั่นอยู่แล้วเสียดเทีเดียว
อยู่อันน่ะเม็ดเขามันหลายเนาะ
อืม
เม็ดเขามันน้อย
อันนั้นเขาอันนั้นเขาเชี่ยวชาญใช่ไหม
แบกเที่ยเดียว เฮ็ดทุกมื้อเด้
โอ้ยจังพญาแดงเราบดนั่นแหละเรามีดเรา
เออ
โอ้
อุ้ยมัน
พาหินนะฮะนั่นทีเดียวเท่าเราพวด
จิตจิต โอ้มันฝังในอันนี้แต่ซื้อดอน
เล่มยังสิถือสี่ห้าร้อยล่ะยังถือ
หินเขาเป็นมาย่างดีคนละเนาะ
เอ๊ะมันนั่นหลาย
เป็นพันคนแล้ว
บ่แม่นมันราคายังถือสี่ห้าร้อย
เอาสวยมันก็เป็นสั่น
แต่คันผู้เขาใช้ประจำบ่ยาว
โอ้ยปาดไปเลยปาดนั่นเลย
ติดเป็นเล่มละสองพันเขาใช้อยู่สองปี
บ่นั่นดอก คันว่าออกน้ำมันนี่หลายมันอยู่พุ่นในพุ่นละหลายแล้ว
มีดเฮ็ดมีดเฮ็ดเนี่ยแฮ่งแพงเฮ็ดเนื้องัว
นี่หลบสิลูก
ดวงละพัน
อีหยังดวงละพัน
มีทิศมา
ปาด
ดวงละสามพันเจ็ดพันก็มีแหลง
มาฟันดูกอย่างเดียวบ่
มีดผมใส่ไว้นี่ดวงละพัน
มาเสีย
เนี่ยดวงละพัน
มาเสีย
พันขาพันแข็งไว้
มาเสียโอ้คือหมาพันแล้วเนาะ มัดโซ่ไว้เกี่ยวจนออกไปบ่ได้
โอ้ยลูก
อ๋อไม่อย่างน้อบัดนี้
ก็มองเห็นกันอยู่นะ มันก็ไม่ได้ไปไหน อาซัปปี้ซัปปี้ดูดิ มีอะไรในซัปปี้น่ะ ฮัลโหลคุยใคร
โอ้นี่ลิลลี่เอ้ยเสียขาวเปื่อยมึงนี่
ลิลลี่
มันหมูหรือมันหลาย
ถึกตัวนี้ออกบ่ได้เด้นี่
หนูน่ะ
เออมันไหลดีตัวนี้
มันหลายคือแกวะ
มันหลายตัวเนี่ย
ไหล
หลายคือโตตัวนั้นก็หลาย
จะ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 
ออกไป นี่ นี่
โบ
ขอตัวเย็นด้วย
อืม เดี๋ยว
เอาไม่หมอยวะนั่นเอาหมอมาตัว
เอาถุงใส่เด้อ
ยืมมือเด้อ
ถุงใส่เอาถุงใส่
เอา ทงปูนั่นน่ะ หมอนั่นน่ะ หมอใส่เนี่ยคือเขาตัวมันจะพอเจ๊
บ่นั่นเดี๋ยวค่อยเอาใส่ถุงเอาใส่หมอไปก่อนเดี๋ยวค่อยเอานี่สูบเอาถุงมาใส่สูบเลย ตั้งหากมัน ต้องเอาถุงใส่อยู่แล้วเอาใส่หมอไปก่อน เปิดเอา ต้องถุงใส่หัวนั่นไปหาก็ต้องหมอตัวนั้นต้องมาใส่อีก สี่ขาผมเนี่ย
เอออะไรอะไร เออวาดขวดนั่นพอมึงมักขวดกับวาดขวดนั่นละ
เนี่ยก็อันนั้นเนี่ยก็
วาดขวดเนี่ยพอมักขวดเด้อ
เงินเลยก็ว่างั้น
ตลอด
ใส่พอมึงผลน่ะ
พอ
มากวดนี่ยังอีกอ่ะ เด้วานบาดมือหา
เตี้ยกลัวบาดมือ
เออจังซั่นจังใจเดียวกันอีกแล้ว
บาดมือสิ
ซับให้เพิ่น
ใส่เดียบคนสนอก
ซับไปแต่พังนี่เบียง
โอ้หมูตัวนี้ แม่ลูกดูดนมไหล
รวดว่าที่ตุ้มผู เพราะงี้นี่ก็โอ้
เอาหัวนมดำเนาะ
เอา
ตัวผู้คือมีนม
อ้าวแต่ผู้ชายยังมีนมไหม มันก็บอกว่า
จ้ะ
ตัวบูก็มีนมมาเลย
ก็บอกมั่วไปทัวเนาะ
<laughs>
แต่เมื่อกี้ยังมีนมนะ กี้ยังมีนมเมื่อกี้
ไหว้ขานี่ที่ว่างมือ
ซับไปเลยเถอะ ซับเอาเหลียดอ่อน
โอ้
มันนี่นั่นใส่มัน
เขาเฮ็ดจังซี่ติ
ล้มเข่าก่อน
จะไปเปะใส่ก่อน
โอ้มันมัน บ่ มันมันมาจ้ะค่ะ สามีดโกน
โอ้เตะขากู
พระจะขาดมีดโกน
เขาเตะขาใครเดี๋ยวเขาบ่ได้ขึ้นเตะทั้งทึ่งอีก
พระจะขาดมีดโกน แน่
โอ้การบังอยู่ สิงหานกำลังลูกสาวมึงที่
อย่าทายสิ
หนูไม่เคย
พี่เอาตรงไหนก็พี่
ไม่เคยกินเลยอยากจะกินอยากเป็นเป็นตูบ
เออ นั่นนั่นนั่นล้มเขาแล้วโอ้ล้มเขาแล้ว เอ๋เจาะ แตกแล้ววะ เออ เอานี่เลยบัดนี้ จ้วก
จื้อ จื้อ
คือดังขวกขวกหลัง เขาง้างออกนะ
ไปดูทั้งนี้ไปดูทั้งนี้ ดูทั้งนี้ดูทั้งนี้ดูด้วยดูด้วย
มีดมีดว่า
อย่าใส่หมู
จับใส่จับใส่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยว้าย
โอ้ย
แย่งกันปัน
พี่น้องเลย
อารมณ์เขาแล้วมันเป็นอย่างนี้เนี่ย
อะไรเนี่ย
อ๋อ มันคือเขาได้อ่ะ
อ๋อมันเจาะน่ะเนาะ นี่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  นี่นี่นี่ โอ้ล้มเขาแล้ว
อืมใส่ออนลบ
พอ
เดี๋ยวเด้อใส่แก้ใส่แก้
ปาดเลยปอดปอดเลย
สู้หันล่างขี่เขาท่าวะ
เหี้ยล้มเขาปาดปอด
กอดทั้งเลย
กอดเลย
น้ำเอ็ม
อืม
ล้มเขา มาหอนนี่เนาะล้มเขาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อะไรเอ็ม
อธิบายความหมายว่าถ้าล้มเข่าแล้วมันเป็นอย่าง
มันโป่งไงมันบ่คือบ่ใส่หน่อยจังซี่
อ๋อ
มันโป่ง
มันเป็นใส่ใหญ่
เป็นใส่ไง
เป็นใส่ไงบัดนี้ล้มเขาบัดนี้ขี่มันก็แล่นมาอัดอยู่นี่
อ๋อ
ถ้าถ้า ถ้าใส่อ่อนมันนี่ล้มมันบ่เข่าขี่มันก็บ่ได้มา
อืม
มันจะใส่ซื่อ
มีแต่ใส่
อืม
ๆมันน่ะก็มีขี่เพียออกมาหน่อยนึง
ในวันย้ายพักวันนั้น
อ๋อเขาไทย
เดี๋ยว
เออจ้า
เขาอัดวิดีโอ
รุ่นนี้บ่มีขี้
อ๋อ
ใส่อ่อน
แต่เหี่ยว
วาย
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แล้วอีหยังมันปุงๆเนี่ยเนี่ย
กระเพาะมันสั่นตัวหัน
ก็พานพุ่นหรอกเพ่ ฟันออกฟันออกสองขาฟันออกเลย
พามาทาง
ไปทางคุณไหม
หันหัวหันหลังไปทางพุ่น
ฟันมาทางนี้เองเอเออ
หันไปทาง
เออเออเออ
เต้
ไปทาง
เต้จับขาออก
แล้วมาเตียงกับป้าหลุดเลย
อ๋อมันออกสองขางนะอีกครั้ง
แค่แต่ว่า
ออกเหมือนเขาบ่ลง
เสียงห้องไห้เอาไหม
ไหนบ่
คันมันงัวกวนบ่เลี้ยงคนดอกนี่หมู
เอาเสียงห้องไห้
ถ้าเป็นง้อไปมันหมดไปเครื่องโตแล้วบ่เนี่ย
เป็นนาทีก็มีเดี๋ยวเราขางงัวแต่ละครั้งเราไปจ้าโอ้โห
อืม
พอละเหี่ยว
มันเป็นญาติเนาะติดน้ำหนวดนะหมูหนวดยาวๆนะเว้ยพ่อไอ้เมียเอ้ย
อ๋ออันอันนี้เลือดมันอยู่นี่
เลือดอยู่ในหัวใจนี่ล่ะ ในโครง
โอ้ผู้ขายสิพอหมอได้ยันมากิน
มือ ฟาดห่อนปานนั้นแม่ที่
เลือดแดงฉาน เอาเป็นลาบร้อยเลือด
ผมว่ามีดแหลมเนาะ
อันนี้เด้สีกไว้ไหมเอเอ็ม
คอมันออกมาก่อน
เนี่ยสีกต้นขางมาเลย มันได้สวยลงยังไง แม่ไม่ได้กี่ดิน ฮะ
แม่นละตีนเหยียบอ่ะ
ผู้ใดไอ้นั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเอา
เขาว่าได้จูได้ล่ะ เอามีดแหกก่อน
เอาน้ำมาล้างมา
ทำ
เอ็นมันก่อน
เดี๋ยวรอก่อน
มีดปาด
อืม
พอได้ลวกๆก็เอาแล้ว
ขาง
นั่นแหละ
ยิลลี่
สีกแล้วเอ็ม
บาดตั้งนี่นะเอ้ย กินบ่ละออกบ่ละ
อือหือ
ตักออกก่อนเดี๋ยว
โอ้เลือดเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย
เออ อืม
เอาวันนี้ไม่โค้ง
ลอกออกงี้เลยเหรอ
มันไม่จะผ่า
มีมีแต่มันว่ะ
มันไม่เจ้าค่ะ
เอาหลังตั้งหาก
ในมีดนี่
มีดเอาไปอ้าย
ผ่าไปนี่นี่มันโกนผ่า
นั่นน่ะมีดแหลม